ช่วง On the Green ในสัปดาห์นี้ครับ วันนี้อยู่ที่บางไทรคันทรีคลับนะครับ วันนี้อยู่กับโปรบอสครับผม สวัสดีครับโปรบอสครับ
สวัสดีครับพี่อาร์มครับ
โปรบอส วันนี้เนี่ยคุณมายืนเลยซะตรงนี้กรีนมันอยู่ตรงนู้น
พอดีผมจำลองสถานการณ์มาให้
อ๋อ
ท่านผู้ชมดูว่ามีอะไรน่าตื่นเต้นเล่นตรงนี้ไหมครับพี่อาร์ม
ครับ โอ้ก็น่าตื่นเต้นจริงนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ถ้ามองเห็นเลยว่าหนึ่งนะครับ ตรงนี้
ครับ
จริงๆมีถนนขั้นตรงนี้หนึ่งนะครับ ก่อนจะถึงกรีน ซึ่งกรีนเนี่ยถึงธงเนี่ยเป็นระยะที่ไม่ไกลด้วย
ใช่ครับพื้นที่ตกน้อย
ประมาณสัก 10 ฟุตเท่านั้นเองนะครับ และที่สำคัญคือตรงเนี้ยวิธีการก็คือจะต้องตีให้ไปจุดตกตรงนู้นหยุดแล้วก็ใกล้หลุมเลย
ใช่ครับมันอาจจะมีวิธีหลากหลายแบบในการเล่นมากครับเป็นอาจจะเด้งถนนวิ่งเข้าไปก็ได้นะครับอาร์มหรือว่าอยากจะโยนหยุดเลย
อันนี้เป็นลูกที่ยากมาก ก็ เข้าไปใช่ไหม
ก็เข้าไปเลย
bumping เข้าไป
แต่วันนี้บอสจะมาสอนเทคนิคการโยนแบบง่ายๆ
คุณน่ะง่ายทุกทีผมไปถ่ายรายการนะท่านผู้ชม ระเบิดทรายแบบง่าย ชิปแบบง่ายตีแบบง่ายง่ายทุกอย่างเลย
เราต้องจำไว้เราต้องเชื่อก่อนว่าถ้าง่ายเนี่ย
โอเค
เราพร้อมเล่นแน่นอนครับอาร์ม
เป็นจิตวิทยาที่ดี นะครับแล้วบอสแล้วอย่างนี้ตอนนี้ถ้าจะแนะนำท่านผู้ชมในการเล่นที่บอกว่าเล่นอย่างง่ายเนี่ยลูกนี้จะเรียกลูกว่าอะไรดี
ผมเรียกว่าลูกอุ้มแล้วกันครับ
อุ้ม
อุ้ม
มันคล้ายๆลูก flop เลยไหมอ่ะ
มันคล้ายๆครับแต่มีเทคนิคที่ ง่ายกว่าแล้วก็เขาเรียกว่าเห็นผลชัวร์กว่าครับพี่อาร์ม
ครับ
สั่งลูกหยุดเป๊ะเลยสั่งหยุดบอกหยุด
หยุดได้ดังใจ
ใช่ครับสั่งวิ่งบอกวิ่งเลย
โอ้โหอันนี้ต้องดูแล้วเพราะบอกเลยว่า มันเป็นลูกที่ไม่ง่ายเลยแต่ว่าอย่างที่บอกว่าลูกนี้ถ้ามันเตียนๆเนี่ยมันยากนี่มันโชคดีว่าเราจำลองว่ามันอยู่มีความฟูนิดๆ
ฟูของนิดนิดนึงครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูก tight line มากๆเล่นได้เหมือนกันแต่ต้องมีความต้องซ้อมเยอะ
เทคนิคนี้ก็เล่นได้ครับพี่อาร์มใช่ครับ ต้องตั้งใจซ้อมนิดนึงครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวแนะนำท่านผู้ชมเลยครับว่าลูกนี้ขั้นต้นเนี่ยต้อง set up อย่างไรแล้วก็เล่นยังไงบ้างครับ
โอเคครับผมขั้นต้นนะครับเล่นเหมือนลูกชิปปกติครับผมย้ายตำแหน่งไว้ทางซ้ายแล้วก็
ครับ
เพิ่มองศา
ทางซ้าย เพิ่มองศา
เห็นไหมครับ
องศาคือเปิดหน้าไม้ช่วย
เป็นถ้าเปิดหน้าไม้คือการลักษณะนี้คือเปิดถูกไหมครับกวามแต่ถ้าผมบอกว่าเพิ่มองศาคือการ add loft
อ๋อ เรียกว่าเหมือน lean backward นะครับไม่ได้ forward นะฮะอันนี้คือ
ใช่ครับ
เอมาด้านหลังนิดนึง
เอ็มมาด้านหลังนิดนึงเพื่อให้
อ๋อ
อะไรครับเพื่อให้ไม้เนี่ยสามารถ
ตักลูกง่ายขึ้น
ตักลูกได้ง่ายขึ้นผมถึงบอกว่าเป็นลูกอุ้มแล้วกันครับพี่อาร์ม้
โอ ฟังดูแล้วแบบเหมือนต้องแบบมาสมมติเรายืนมือ place forward ต้องมาถ้าจะตรงหรือมาด้านหลังนิดนึง
ด้านหลังเลยครับผม
ด้านหลังลูกครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ
นะขั้นต้นอย่างแรกนะครับ ให้เอามือนะครับ hand action เนี่ยไปอยู่ด้านหลังนะครับด้านหลังลูกนะครับอันนี้สำคัญมากอ่ะอันต่อไปครับ
ครับ ล็อกข้อมือไว้เลยครับ
ครับ
เป็นมุมเดียวก็คือพอเรา lean backward กลับมาถูกไหมครับอาร์ม ล็อกอยู่มุมนี้เลยเราจะไม่ take action ที่ข้อมือเลย
ครับ
lean backward บล็อกไว้อย่างนี้แล้วจุดหมุนนะครับจะอยู่แค่ หน้าอกฝั่งซ้ายฝั่งเดียวก็คือ ตรงนี้เป็นจุดหมุนครับอาร์ม หมุน เห็นไหมครับจุดหมุนผมจะไม่ขยับแล้วก็หมุนกลับ
อ๋อพอสังเกตว่าเวลาลากออกไปไม้จะยังอยู่ด้านนอกอยู่เพราะว่าไม่ได้หมุนเข้าใน
ถูกครับผม ถูกครับเนี่ยครับเป็นหมุนแค่จุดเดียวผมบอกแล้วครับง่ายง่ายนิดเดียวจริงๆครับ
อ๋อง่ายนิดเดียวที่เหลือยากหมดเลย
ถูกต้องครับ
ตอนนี้ก็ดูแล้วว่าผมเข้าใจแล้วเพราะว่าพอเขาพูดมาเนี่ยตอนแรกเรานึกภาพเหมือนการตีกอล์ฟทั่วไปเนาะ
ถูกครับผม
แต่นี้ไม่ใช่ละมันใช้จุดหมุนตรงนี้ละ
เป็นการโฟกัสที่จุดหมุนจุดเดียว
มันไม่ใช่หมุนไปข้างหลังละมันคือหมุนทำให้ มันจะอยู่ด้านนอก foot line
ด้าน place ออกด้านหน้านิดนึงครับผม
อ๋อก็คล้ายๆเกือบจะเป็นลูกคล้ายๆกึ่งเปิดหน้านิดนึงโดยการมาจาก
กึ่งเปิดหน้า
pad มากกว่า
ใช่ครับผม
เป็นเหมือนให้ทำให้เกิด out in มากกว่า
แล้วลูกจะหยุดกว่าเทคนิคที่ผมบอกว่าให้ขึ้นเอาอินด้วย
โอเค ฟังดูแล้วง่ายๆมากนะครับแค่ประมาณ 2-3 จุดเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
ง่ายมากงั้นเดี๋ยวอย่างนี้ให้โปรบอสลงเล่นอีกทีแล้วเดี๋ยวสรุปกันอีกทีครับ
ได้ครับผม นี่ครับอามเป็นไงครับ
โอ้โห
ลูกเข้ากลางหน้าสอดขึ้นเป็นแนวตรง
ครับ
แล้วลูกหยุดด้วยครับ
โอ้ ฟังดูแล้วคือพุ่งตรงท่านผู้ชมถ้าเรามองเขาเล่นเนี่ยผมบอกเลยขั้นต้นผมเห็นเขาเล่นแล้วมันยากดูยากแต่พอเขาพูดมา น่าลองคือจะบอกว่าท่านผู้ชมเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยต้องบอกว่า มือดีหรือมือที่เวียนกอล์ฟเฟอร์เนี่ยไม่กล้าเล่นหรอกแต่ถ้ามือดีๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะซ้อมลูกอย่างนี้ไว้พอสมควรแต่อันเนี้ย
ใช่
ผมบอกเลยว่าคนที่หัดตีหรือคนเริ่มสวิงได้สักพักหนึ่งก็น่าจะเล่นได้
ครับ จริงๆ
ถ้าเข้าใจหลักมัน
อยากให้เข้าใจหลักการกับ mechanic ก่อนแล้วลองนำไปใช้ลองนำไปเล่นดู
ครับ
เพราะไม่งั้นเราจะเขาเรียกว่าอะไรครับถ้าเรากลัวหรือว่าเราไม่กล้าเล่นนั่นคือสิ่งที่ ส่งผลแย่กับเกมกอล์ฟเหมือนกันครับพี่อาม
ครับครับ อันนี้ถือว่าเป็นจุดที่ไม่ยากเลยนะครับสรุปอีกทีหนึ่ง
ได้ครับ
ขั้นต้น เรื่อง
add lob
add loft นะครับโดยการเอามือไปด้านหลังนะครับนี่หน้าไม้จะอยู่ด้านหน้าอย่างแรก
ครับผม อย่างที่สอง ตำแหน่งมือนะครับเรา add lob จริงตำแหน่งมือเราต้อง place forward มาด้านหลัง
นี่นะฮะนะมาด้านหลังนะสังเกตถ้ามือปกติอยู่ด้านหน้าหรือตรงๆนะครับ
ครับ ครับ ล็อกชุดนี้ไว้เลยครับ
ตรงหน้าไม้ก็จะ square พอดีนะครับเหมือนเดิมนะเป็นจุดเดิมโอเคครับ
ครับ แล้วก็จุดหมุนเป็นจุด ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับเป็นจุดนี้นะครับ
ตรงนี้นะครับ
หมุนขึ้น และหมุนลงครับวาง
โอ้ดูไม่ยากเลยครับผู้ชมยังไงก็ บอกเลยว่าลูกนี้เป็นลูกที่ ดูเหมือนเล่นยากจริงแต่ถ้าเข้าใจหลักอย่างโปรบอสบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับวันนี้ต้องขอบคุณโปรบอสมากนะครับที่มาแนะนำ trick ดีๆนะครับ และนี่คือทั้งหมดนะครับของช่วง On the Green ในสัปดาห์นี้ครับ